ตำส้มนะครับ อันนี้คือนกนะครับ ดูใกล้ๆเพื่อนๆ ดูครับเพื่อนๆนี่ก็นกนะครับ นี่ครับโดดลงไปแบบ ไปวัดน้ำนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาเจอกับผมนะครับ วันนี้เราจะมากิน ตำส้มนะครับ อันนี้คือนกนะครับ ดูใกล้ๆเพื่อนๆ วันนี้เราจะมากินตำส้มนะครับ ใน วันพักผ่อนของเรานะครับ เราจะมากินกับข้าวเหนียวนะครับ อันนี้คือผักนะครับ อาจจะ ไว้แบบยุ่งๆหน่อยนะครับ อันนี้ก็ อะไรครับเขาเรียก
ผักกระถิน
อันนี้คือผักกระถินนะครับ มีฟักมันด้วยนะครับ เราจะชิมแล้วเพื่อนๆดูครับ ตำถั่วครับ แล้วก็ปูปลาร้านะครับ ดูครับ นกกระจำนะครับ นกกระจำนกกระจอกนะครับ อันนี้มาไว้กลับนะครับ ผักอะไรวะเนี่ย ผมเป็นคนดอยนะครับ ผมก็พูดไม่เป็นครับ อ๋อผักสลัดนะครับผมผักสลัด ดูครับ อันนี้คือกระถินนะครับ ฝากมานะครับ ดูครับเพื่อน นี่ก็นกนะครับ อร่อยมาก คือ อร่อยมากครับ เรายังไม่ได้กินข้าวเที่ยงด้วย
นกกระจอกด้วยครับ
ห้ามออกหรือเปล่าเนี่ย
ฮะ บอกหรอกครับ เก็บไว้ยังดี
เดี๋ยวจะลงเล่นน้ำไหมเนี่ย
ลง เรามาถึงที่แล้วไม่ลงได้ไงอ่ะ
อร่อยเนาะ
อือฮึ
อะไรว่ามันอยู่ป่ะ เนี่ย โอ้น้องโตตื่นเต็มโอ้ยน้องสิ ฮะ
น้ำปูต่ออ่ะโอ้ยไง
อืม อยู่คือไงหรอ
อันนี้คือยัง
อืม อืม นกนะครับ อืม อืม
ผักกะหล่ำปี
อันนั้นบัดนั้น ยกขึ้นมา เรายกขึ้นมายกขึ้น
อร่อยมากเลย
<laughs>
มามามาพ่อแม่พี่น้องใจดีด้วยครับ นกครับผม นกกระจอก
ตอนนี้จะลงน้ำแล้วเหรอ ไหน เป็นไงบ้างน้ำตะกี้ได้ลองชิมนี่เป็นไงบ้าง
มันจะเป็นรสชาติแบบเค็มนิด
เค็มนิดๆนะครับรสชาติน้ำนะครับ
ๆแล้วจะจืดนิดๆผสมผสานแต่ไม่เท่าทะเลนะครับ ลองดูนะครับ
ลองดู โดดน้ำสวยมากเลยนะครับเพื่อนๆ ดอก ลืมตาขึ้นไหม
โอ้แสบตาครับผม เอา
<laughs> มันลึกนะเสบตานะครับ อันนี้เป็นน้ำจืดนะครับแต่มันก็เสบตานะครับเพื่อนๆนะนี่มันก็ลึกนะครับน้ำไอ้นี้อาจจะเกิดจาก เขาเรียกว่าอะไรนะเกิดจาก น้ำกันหรือเปล่าน้ำกันลงมาจากก้อนหินหรือเปล่าเพื่อนๆดูครับไอ้นี่คือ รอบๆคือแบบ เป็นก้อนหินนะครับแล้วข้างบนมีต้นไม้นะครับมาเป็น อลังการจริงๆครับเพื่อน แล้วตกกันมีก้อนหินลูกหนึ่งเนี่ย แล้วส่วนคนนี้เฮ้ย ไอ้นี่ก็ไอ้บุ้งนะครับไอ้บุ้งลงน้ำนะครับ ลงน้ำปุ๊บเป็นไงบ้างหนาวไหม
หนาวครับผม
ดอกเดี๋ยวเราดูแบบ วัดพื้นที่หน่อย นี่นะครับโดดลงไปแบบ ไปวัดน้ำนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ ไปวัดน้ำดูลึกไหมนะครับโอ้ ถึงไหม
ไม่ถึง
เพื่อผมโดดลงไปนะครับไม่ถึงพื้นนะครับตอนนี้ โด ครับ ตอนนี้ เราก็กินอิ่มแล้วนะครับมาพักผ่อนของเราสบายๆโดยที่เราไม่ต้องซีเรียสอะไรนะครับตามอัธยาศัยนะครับผม วันนี้ก็ขอลาแล้วนะครับสวัสดีครับ